สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป Random ค่ะ Random เป็นพลังงานรวมยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ และหัวข้อในวันนี้ก็คือ มือที่ 3 รู้หรือไม่ว่ามีคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสองสามคน ก่อนอื่นนะคะพี่บีก็ต้องขอดูคนที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ ว่าคุณเป็นใครกันบ้างนะ เป็นชาวธาตุลมค่ะ เมถุน ตุล กุม เป็นชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู 7ไม้เท้า อัศวินดาบ 5 ดาบ 9 ดาบ แล้วก็สเตน มองว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยใจท้อใจ ต้องการกำลังใจ ต้องการเยียวยาใจ ให้เข้มแข็ง แล้วก็ไพ่สเตนอะมันเป็นไพ่หลักพี่บีมองว่าคุณน่าจะโอเคแล้วในตอนนี้นะคะ คุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณสามารถที่จะบอกกับตัวเองว่าเออฉันไหวฉันเอาอยู่ เป็นพลังงานของคนที่อ่อนนอกแข็งในนะคะ ดูเข้มแข็งอะแต่จริงๆแล้วในตอนนี้มันมีเรื่องราวมากมายหลายสิ่งอย่างที่ทำให้คุณคิด คุณเครียด คุณกังวลเห็นไหม7ไม้เท้า 9 ดาบ 5 ดาบ อัศวินดาบ เป็นพลังงานของคนที่บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ผ่านการทะเลาะกับใครมาแล้วรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่อยากอยู่แล้วอะในความสัมพันธ์ บางคนก็อยู่ในสถานการณ์ของความเครียดค่ะนะ9ดาบอะมันไม่ค่อยมีความสุขหรอกเครียด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ บางคนก็เป็นถึงขั้นซึมเศร้าได้ด้วยนะ9ดาบเนี่ยนะคะ พี่บีอ่านตามหน้าไพ่นะทุกคน แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ ก็สบายใจอย่างหนึ่งก็คือสเตนน่ะพี่บีมองว่าคุณจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกคุณได้ คุณจัดการกับชีวิตคุณได้ด้วยตัวเอง ต้องบอกว่าด้วยตัวเองนะ ใครจะมาพูดจะมาอะไรมันไม่สำคัญเท่ากับคุณบอกใจตัวเองให้เข้มแข็งหรอกพี่บีมั่นใจแบบนั้นนะคะ ยังดีนะยังมีไพ่สเตนขึ้นมานะอ่ะแล้วยังไงต่อพี่บี เคสจากนี้นะคะ พี่บีจะทำไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด3ใบนะ ถามทำไมต้องทำต้องดูก่อนค่ะ ว่าคนคนนั้นเขารู้หรือไม่ เพราะว่าสถานการณ์ของคุณอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ มาเลือกการไพ่ดีไพ่ที่1นะคะ โทษค่ะ ไพ่ที่1ที่2ที่3นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นรู้หรือไม่ มือที่3รู้หรือไม่ว่ามีคุณอยู่ด้วยนะ ในกรณีนี้อ่ะใบที่1รู้นะคะนะเขารู้ค่ะ ราชาไม้เขารู้นะ ใบที่2 เขาไม่แน่ใจนะคะ เป็น5ไม้เท้าดูเหมือนเขาไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่ามีคุณอยู่ด้วยในสถานการณ์นี้นะคะ ยังเหมือนกับคลุมเครือไม่ชัดเจนอ่ะไม่แน่ใจนะ แต่ ใบที่3นี้นะคะ เหมือนกับรู้สึกนะว่าน่าจะมีเหมือนจะรู้สึกอะว่าจะมีนะคะ เหมือนจะรู้สึกว่าจะมีกำลัง จับตามองอยู่นะคะ ก็ไม่ได้มีความสุขหรอกนะ เป็น The Hangman เป็น The Magician เป็น3เหรียญนะคะ อาจจะด้วยเซนส์ด้วยสัมผัสด้วยแบบความรู้สึกของเขาอะเขารู้สึกว่า มันน่าจะมีคุณอีกคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณเห็นไหมไพ่ The Magician เขากำลังพยายามดูอยู่ พยายามหาความจริงอยู่นะคะ นะ แต่ก็ยังแอบมองโลกในแง่ดีนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ โอเค นี่คือคำตอบช็อตแรกว่าเขารู้หรือไม่นะ ต่อไปค่ะ เราไปดูกันสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่1และ3นะคะ มาดูกันว่า เมื่อใบที่1และก็3รู้แล้วว่ามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาจะมีความละอายใจบ้างหรือไม่นะคะใบที่2ตัดไปนะ พี่บีมองว่าเหมือนเขายังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปดูเลยว่าเขารู้หรือเขาละอายใจหรือไม่นะคะอ่ะมาดูกันสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่1เราไปต่อกันค่ะ ใบแรกนะคะ2ถ้วยค่ะ มันก็มีความละอายใจนะตัวเองคำตอบของไพ่ใบนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผ่านมาแล้วไหมเขามองว่าเรื่องราวของคุณแล้วคนคนนั้นอ่ะมันอาจจะจบสิ้นกันไปแล้วนะคะมันอาจจะจบสิ้นกันไปแล้วสิ่งที่เห็นก็คือฉันก็มีความรู้สึกแหละแต่ฉันเหมือนกับบอกกับตัวเองว่า เขาก็คงเลิกกันแล้วมั้งเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมั้งนะมันจบไปแล้วอะ ถ้ายังอยู่แล้วไงล่ะเหมือนเขาจะแบบนั้นอะถ้ายังอยู่แล้วไงล่ะนะพี่บีเปิดไพ่ขยายมันเป็นไพ่ของคนที่เขามีภาระมีความรับผิดชอบหลายสิ่งอย่างล่ะแล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็ยังคงต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้เขามีความพยายามที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไปด้วยเงินด้วยทองด้วยสิ่งของที่มันล่อใจอ่ะมันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า มันต้องทำเพื่อครอบครัวนะคะแต่ถามว่าเขาละอายใจอยู่ไหมในนี้เขาก็มีความละอายใจแต่เขาก็พยายามเอา สิ่ง ที่มันเป็นปัญหาของเขาอ่ะมาเป็นข้ออ้างให้ไปต่อนะคะนี่คือสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะอ่ะต่อมานะคะเราไปดูกันนะคะว่าคนที่เลือกไพ่นะใบที่2นะเขามีความละอายใจหรือไม่นะคะใบแรกเลย The Tower นะ มันเหมือนกับว่า มันก็มีอยู่นะตัวเองมันก็มีอยู่นะไพ่ใบเนี้ยไม่ใช่ไม่มีนะเขาก็เหมือนกับ เป็นอะไรที่แบบว่า เขามองว่าเขามาก่อนหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะมองว่า ตัวเขาอะมาก่อนคุณไหมมันเป็นพลังงานเหมือนคนที่ เริ่มต้นใหม่กับคนที่รู้จักใน น่าจะเป็นแฟนเก่ากันไหมน่าจะเคยคบกันไหมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือเหมือนกับจะมีความละอายใจอยู่แหละแต่จะทำไงได้น่ะนะ มันก็คือคนที่ฉันคุ้นเคยอะประมาณนั้นอะเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละค่ะไพ่แนะนำก็บอกคุณนะคะว่า The Chariot นะ Strength แล้วก็9ดาบเนี่ยก็เหมือนว่าก็ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะนะก้าวไปข้างหน้าเถอะนะความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีความสุขนักหรอกนะคะลองคิดดูลองตัดสินใจดูก็แล้วกันนะคะมันเป็น judgment นะตัวเองมันเป็นเวรเป็นกรรมเนาะ